ตอนนี้นะคะ แฟนทางบ้านก็มาดูส่วนผสมของต้มข่าไก่นะคะ ป้าจะใส่น้ำมะขามด้วยนะคะ วันนี้ ก็จะมีนี่นะคะ หางกะทิ เนื้อไก่ หัวกะทิ ตะไคร้หั่นแฉลบนะคะ แล้วก็ข่าขาดไม่ได้เลยนะคะ เพราะเขาคือต้มข่าไก่นะคะ พริกบุกตามชอบ หอมแดง เห็ด เห็ดนี่แฟนทางบ้านจะใช้เป็นเห็ดฟาง เห็ดนางฟ้าแบบป้าก็ได้ หรือว่าเห็ดอะไรก็ได้ที่แฟนทางบ้านชอบนะคะ จัดไปเลย เอาตามชอบเลยนะคะ ผักชีซอย ใส่เอารากผักชีด้วยนะคะ บุบๆด้วยนะคะ เขาจะทำให้แกงข่าไก่หรือว่าต้มข่าไก่ของเราหอมมากขึ้นนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยคือผักชีฝรั่งหั่นท่อนแบบนี้นะคะ ใบมะกรูดฉีกแบบนี้ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลา น้ำตาล น้ำมะขามเปียก แล้วก็มะนาว ส่วนแฟนทางบ้านจะใส่ซุปหมูก้อน ซุปไก่ก้อน หรือว่าผงปรุงรสจัดไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ป้าเพชรซี่ก็มาตั้งกระทะนะคะ ก็ป้าก็จะใส่หัวกะทิลงไปนะคะ พอใส่หัวกะทิแล้วนะคะ ตามด้วย ตะไคร้ หั่นแฉลบบุบนะคะ แล้วก็ตามด้วยข่าของเรา ตามด้วยรากผักชีนะคะ ผัดให้เครื่องแกงของเราก็หอมนิดนึงนะคะ ให้แบบว่าเครื่องสมุนไพรเขาออกกลิ่นก่อน ให้กะทิแตกมันด้วยค่ะ นี่ค่ะ พอหลังจากกะทิของเราแตกมันแล้วนะคะ ให้เราใส่เนื้อไก่ของเราลงมาเลยนะคะ นี่ก็นี่ค่ะ ผัด ให้เนื้อไก่ของเราเข้ากับหัวกะทิ ให้เข้ากันเลยนะคะ ให้เนื้อไก่เซ็ตตัวนิดนึง พอหลังจากเนื้อไก่เราเซตตัวแล้วนะคะ ก็ ตามนี้ด้วยเลยค่ะ นี่หางกะทิใส่ลงมาเลย ป้าใช้กระทะนะคะ เพราะว่าแกงค่อนข้างเยอะค่ะ อ้าว อะไรระเบิดอะ เขาจุดอะไรไม่รู้ค่ะ ใกล้ๆอ่ะ ใกล้อ่ะลอยกระทงไงฮะ ทางนี้เขาก็จะจุดกันบุ้มบัมบุ้มบัมแบบนี้นะคะ เป็นเรื่องปกติค่ะ <laughs> เขาแบบว่าเหมือนอ่ะขอพรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคนะคะ ทีนี้เราก็รอให้เนื้อไก่เราสุก แล้วก็ให้น้ำเขาเดือดอีกรอบนึงก่อน แล้วก็ให้เนื้อไก่เราสุกก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะ หลังจากที่ต้มข่าไก่ของเรานะคะ เดือดมาสักพักแล้วนะคะ ให้เราตามด้วยหอมแดงเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ พริกบุก ตามชอบนะคะ แฟนทางบ้านชอบแบบว่า เผ็ดๆก็ใส่เพิ่มได้ หรือจะตำให้ละเอียดกว่านี้ก็ได้นะคะ อันนี้แบบไม่ให้ไม่ให้เผ็ดมากนะคะ แล้วก็บุบๆเอา ทีนี้ก็ ตามด้วยนี่นะคะ เห็ดของเรา ก็กดๆให้จมน้ำนะคะ ก็รอให้เห็ดสุกนะคะ รอให้เห็ดสุกก่อน แป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ เห็ดของเราน่าจะสุกแล้วนะคะ ทีนี้ก็หรี่ไฟนะคะ หรี่ไฟนิดนึง ทีนี้ก็ ปรุงรสเลย นี่ป้าก็จะใส่น้ำตาล ตามชอบเลยนะคะ ก็ตามด้วยน้ำมะขาม น้ำปลา ปรุงรสตามชอบเลยนะคะ แฟนทางบ้าน ชอบรสชาติไหนจัดไปเลย เอาที่มักที่ชอบเลยนะคะ มาดูน้ำตาลละลายยัง ป้าขอชิมรสก่อน น้ำตาลอีก แต่นัวได้ละ เปรี้ยว เปรี้ยวอีกนิดเดียว เปรี้ยวอีกนิดแต่ว่าก็อย่าลืมเรามีมะนาวด้วยนะคะ อย่าไปปรุงเปรี้ยวเกินเดี๋ยวไม่ได้กลิ่นมะนาว คือต้มข่าไก่ต้องมีกลิ่นมะนาวนิดๆนะคะ ใส่มะขามมันจะได้แบบว่าไม่เปรี้ยวโดดนะคะ ป้าก็เลยใส่มะขาม น้ำมะขามเปียกลงไปด้วย คือปรุงรสให้ได้ที่นะคะ ใครจะใส่ผงนัวใส่ผงปรุงรสจัดไปเลยนะคะ เอาที่ มักที่ชอบเลย เดี๋ยวป้าชิมรสอีกรอบก่อน อันนี้เลิศแล้วค่ะ เลิศประเสริฐสีมากเลย หลังจากนั้นนะคะ ให้เราปรุงรสเสร็จแล้วนะคะ ตามด้วยใบมะกรูดเลย ใบมะกรูดฉีก นี่ ข่าไก่ของเรา แล้วทีนี้ก็ ปิดไฟนะคะ แล้วก็ตามด้วย ผักชีฝรั่ง ตามชอบเลยนะคะ ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อย แล้วก็ผักชีปกติ อันนี้ไม่ใช่ฝรั่งนะคะ นี่ผักชีไทยปกติ ใส่ลงไปเลย แต่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ผักชีปกติเนี่ย แต่ผักชีฝรั่งเมนูนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะ ถ้าขาดนี่คือไม่ใช่ละ ไม่ใช่ต้มข่าแล้วค่ะ เป็นต้มอย่างอื่นละ แล้วหลังจากนั้นก็บีบมะนาวค่ะ บีบมะนาวลงไปเลย เป็นอันเสร็จ นี่ ชอบเปรี้ยวจัดเปรี้ยวนะคะ ก็คนให้เข้ากัน เลิศค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันบนโต๊ะอาหารนะคะ เลิศสแมนแตนละ น่ากินเวอร์ ค่ะก็ เสร็จแล้วนะคะ วันนี้ต้มข่าไก่ของเราใส่เห็ด นางฟ้าไม่ใช่เห็ดฟางกำลังจะบอกว่าเห็ดฟางและนี้ป้าเพชชี่ก็มีน้ำพริก เห็ดนางฟ้าเหมือนกันนะคะ วันนี้ไม่ได้ทำให้ดูนะคะทำแต่เมนูต้มข่าไก่ ก็ลุงคริสเพิ่งไป
Yeah.
ไป
มวย
มวยมานะคะ ไปมวยมา ก็เดี๋ยวเราสองคนก็ขออนุญาตชิมก่อนนะคะ
Hungry.
เดี๋ยวชิมมาชิมด้วยกันค่ะ โอเค ลุยเลยจ้าลุงคริส โอเค เอาเลย อันนี้กระบวย
Tom Kha Gai.
ต้มข่าไก่ใช่ค่ะ ฝรั่งเขาจะชอบนะคะ เมนูแบบนี้ต้มข่าไก่
Yes.
แกงเขียวหวานไก่อย่างเงี้ยเขาจะชอบ เอาเลย แล้วก็
So ข่า is the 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 root is inside ใช่ไหม
เนี่ยที่ข่าน่ะ
Ah, yeah, yeah, yeah.
ที่ ปลูกไว้ข้างๆกำแพงอ่ะ
Uh, uh,
อันนี้แจ่ว เห็ดฟางของป้า ไม่ใช่เห็ดฟางเห็ดนางฟ้า
okay.
หอมมากเลยค่ะ ใส่ข่าด้วย
Mm, mm,
มา
mm, quick, mm,
กลมกล่อม
mm. ครับแคบหมูเหรอ
เออฮะเอาไหม
Yeah.
ไม่คิดชอบแคปค่ะ
Mm,
แล้วก็มีพริกน้ำปลาด้วยนะคะนี่ โอเค
mm. Good.
ใช่
Good.
ไอไอเนี่ยถ้าเอาข่านะยูกินได้แต่ว่าตะไคร้
This is the ข่า
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ข่าอันนี้ตะไคร้
Oh, this is lemongrass. Oh, sorry.
อันนี้ข่า
ข่า Ah.
นี่กินสิ good for nerve ดีสำหรับประสาทนะคะ
Mm, strong.
คือเราค่อนข้างจะประสาทมีปัญหานะ you and me อะ problem with the nerve we need ข่า lot คือเราสองคนประสาทค่อนข้างจะมีปัญหานิดหน่อย
No, yeah.
เรากินข่าเยอะๆ อันนี้ก็ใส่ข่าด้วยนะคะ ประสาทเราจะได้กลับมาปกติเหมือนชาว บ้านเขามั่ง
We have problem with the nerves.
<laughs> Yes.
<laughs> That's new.
Well, why we not same many people ไง
<laughs>
คือเราถึงไม่ค่อยเหมือนครอบครัวชาวบ้านเขานะฮะ เพราะเราพอดีประสาทของเราจะ
Different, huh?
<laughs> different นะคะ <laughs> ไม่ค่อยจะเหมือนคนอื่นนะคะ ครอบครัวเรา
Mm.
ไม่เหมือนใครดีค่ะ อ่ะ กินก่อนละได้เลิกละ
Mm. I love that. It's good.
กินเลยทองกระทะเบลอเลยค่ะทำไมใช้กระทะทำเพราะว่าป้าไม่มีหม้อใหญ่นะคะ
Mm.
พอดีจะไปให้ให้เพื่อนลุงคิดด้วย
Mm-hmm. Mm.
ไอ้คนที่เขามี ลูกสาว
You make for all Muban.
<laughs> ลุงคิดถามว่าทำให้เผื่อ มันบ้าในหมู่บ้านนี้ดิสหมู่บ้านนะครับ five hundred house
About five hundred thousand, maybe one thousand people.
one one ชิ้นไก่เลยมั้ง น่าเกลียด ให้ได้แจกได้บ้านเดียวค่ะ แค่ถ้วยนี้ก็ไปครึ่งกระทะแล้วค่ะ ลงไปพ่องแล้ว
Mm. Mushrooms?
อือฮึ
Mm. Mm. Mm-hmm.
Thai sauce mushroom มา
Oh no. I'm fine just with the
อืม
Tom Kha Gai.
อือฮึพี่ไม่ค่อยชอบค่ะ เพราะใส่ปลาร้าด้วย
Mm. Mm.
สไตล์นี้แกไม่กินอยู่แล้ว
It's a classic, huh?
อือฮึ Can eat with ขนมจีนด้วยนะ
Mm-hmm. I think if you ask the Falang what he knows about Thai kitchen, he say Pad Thai,
ต้มอืม
Tom Kha Gai.
อืม แกงเขียวหวาน กินกะหรี่
Oh, Keng Kiwan, yes.
ใช่ค่ะ
Yes, I want to say Krapao.
ใช่กะเพรานี่จะ after
Yeah. Yeah.
ใช่
I have the top five.
ใช่
But this is in top three.
ใช่ค่ะ
Mm-hmm.
ผัดไทยนี่ number one
Yeah, everybody knows.
ผัดไทย ต้มยำกุ้ง ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ใช่ไหมผัดไทยนะคะที่ ลุงคิดบอกว่าแกงเขียวหวานอย่างเงี้ยแล้วก็ต้มข่าไก่เนี่ยฝรั่งจะ
No, true. Tom Yum Kung.
top three ของเขา
Yeah. You don't eat that.
หืม eat
You don't eat? Or you only eat your...
eat สิ
Uh-huh. Mm, so, so good.
อือ ฮึ
The soup. Mm.
เอาถ้วย
Mm.
ลุงคิดชอบอ่ากินในอันนี้จะได้ direct กว่านะนี่ป้าชอบยกถ้วยเล็กๆสด
No.
จะได้ feel กว่า อื
Mm. Have, mm, have ใบ
ม
ใบมะกรูด
อืมใบมะกรูดใช่
Oh, it's really good.
นานนานแล้วนะ I not make long time ค่ะ
Mm. Yeah.
ต้มอร่อยมากเลยค่ะ อร่อยเนอะ
Really good.
เออ Who make วะน่ะ
But Betsy make.
อืม ดิบแฮมมันนี่ มันเนี่ยหนู
You like sweet talk?
อือหือ
Mm.
เมื่อกี้ถามว่าชอบ ชอบวะพูดหวานหวานไหม
Really?
ชอบสิเนาะ
Only for the camera.
ขอโชว์วิดีโอแค่นั้นนะคะ ปกติเราจะด่ากันค่ะ เข้าใจแล้วค่ะทำไมฝรั่งเขาถึงชอบมัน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 กลมกล่อมมันเปรี้ยวอื
You understand why, yeah? Yeah.
ม มันอร่อยอ่ะ และรสชาติมันไม่เผ็ดไงฮะ
Yeah. Can make pet?
แล้วรส can make เผ็ด
Can make, yeah.
but but if ต้มข่าไก่ if make เผ็ดไม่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  match นะ
Mm, yeah.
ไม่ match นะคะ
I think you have to smell.
ต้มข่าไก่ เอาต้องเอาแบบ balance taste นะ good
Mm-hmm. True.
ต้มข่าไก่แกงเขียวหวานนี่ไปทำเผ็ดมากๆไม่อร่อยนะคะ มันมันไม่ใช่รสชาติเขาอะมันต้องกลมกล่อมนะคะ
Mm-hmm.
แล้วก็ออกจืดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ต้มยำกุ้งอะ can เผ็ด ต้มยำกุ้งอะเผ็ด
Have to.
อือฮึ
Mm. Yeah. ใบมะกรูด you take from the big tree?
อืม
No? You buy?
ใช่
Oh. Oh, they have set, huh?
ที่นี่เขาก็จะขาย ใบมะกรูดค่ะตะไคร้เป็นเซตนะคะ
Mm.
เป็นกำที่ตลาดนะคะ
Yeah, yeah, see.
กำละเจ็ดบาท
Mm-hmm. Tom Kha Gai set.
มีสามอย่าง อืม ต้มยำเขาบอกว่าต้มยำเซต
They call it Tom Yum set.
อือฮึ
Mm. And you can use it for Tom Yum Goong.
อือฮึ
Ah.
I want to talk something
Yeah.
ลืมไปแล้วลุงคริสมาพูดสวน เฮ้ย what do I want to talk นะ อืม
Don't be shy.
Papaya นะคะ mango ไม่ใช่ mango มะละกอ
Mm.
ลุงคริสจัดการแล้วนะคะ เมื่อเช้าเนี่ยให้ลุงคริสเด็ดออก ก่อนแกจะไปตีกระบี่กระบองแกนะคะ ตอนนี้นะคะก็ให้ลุงคริสตัดแล้วนะคะ พอดีมี เอ ฟ ซี ทางบ้านบอกว่าให้ตัดออกไปเลยมันแก่แล้ว แต่มันมันไม่โต
Mm. Wow.
เออ
Wow.
ไหนมาดูซิ
Rotten already.
Give me show give show สิอุ้ยหืยวิอย่าแหย่ง <laughs> ยังจะไปดมอีก You can eat นะ breakfast อาหารเช้า ก็นี่นะคะที่ข้างบนแล้วก็เขาบอกว่ามันแก่แล้วแหละที่สุกอะค่ะ แต่มันไม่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 โตเพราะว่า เพราะว่าดูต้นนะคะหุ่น slender ไปนิดนึง กินกินอดอดอยากอยากนะคะ ก็ เลย
I hope it's up there, they will be okay.
เอ อก็เลยลูกก็เลยไม่ค่อยจะโต ก็นั่นแหละค่ะมะละกอก็ให้ลุงคริสเด็ดออกไปเลย อีลูกอีที่มันกำลังจะสุกก็ให้เด็ดออก ให้เหลือเฉพาะอีช่วงปลายๆไอ้ปลายๆที่กำลังจะขึ้นเราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะโตหรือเปล่า You think them จะ up ไหม ลูกมันอะ
Hope so.
คือจริงๆอะมันน่าจะสุกเพราะว่า มันเป็นลูกนานมากเลยนะคะ เดือนกว่าแล้วมันก็สมควรมันสุกเพราะว่า แต่มันไม่ลูกมันไม่ใหญ่ปัญหาคือลูกมันไม่โต
Hmm.
ไม่มีวิตามินมั้ง
I hope so.
วิตามิน not enough
I cannot tell.
อืมคิดบอกว่าบอกไม่ได้ Some เอฟ ซี บอกว่าให้ you take out เลย
Take out what? The tree?
มะละกอจีนลุงคิดไม่นั่นนะคะ
No. No.
มีแฟนทางบ้านบอกว่าให้ถอนออกแล้วลุงคิดไม่ถอนนะคะแกอุตส่าห์ปลูกของแกมากว่าจะเป็นต้นแบบนี้ได้เราเอามาปลูกตั้งหลายต้นนะคะ มันเหลือชีวิตอยู่ต้นเดียว เนาะ we take three four die or
Yeah.
only this นะคะ มีอยู่ต้นเดียวที่รอดค่ะลุงคิดไม่ถอนแน่นอน ถึงลูกมันกินไม่ได้แกก็ไม่แคร์ค่ะ แกแกภูมิใจของแกอยู่ภูมิใจเนาะที่ you take care them up
Sure.
เพราะว่าสามสี่ต้นค่ะมันไม่มีต้นไหนขึ้นเลย
I think that just the tree is too weak to not have enough vitamins to
อือฮึ เนียวอด้วย
sustain the, the tree papayas.
อืม
I think for the next will work.
แกไม่ถอนแน่นอนค่ะ แก
If not work, maybe you have to make some voodoo.
วูดู
Huh?
อืม
You remember the voodoo?
อือหือวูดูค่ะ
Yeah.
ป้าแกทำไปที่ช่องจุดเทียนเล่าช่วงนี้ช่องจุดเทียนเล่าไม่ไหวค่ะทำงานหลายอย่างเหลือเกิน ก็เลยว่าต้องเบรกก่อนมันไม่มีคนช่วยค่ะจากเมื่อก่อนอะงานแค่สองอย่างนะ เทรดเทรดหุ้นกับ Petssy Channel นี่มา make จุดเทียนเล่าอีกมาทำโอ้โหมันมันไม่ไหวมันทำให้ป้าแบบไม่ไหวไม่รู้ป้าคิดผิดหรือเปล่าแต่มันดีถ้าทำต่อไปเนี่ยมันดีมากเลยเพราะว่าตอนนี้แบบชั่วโมงป้าก็เกือบจะถึงตามที่เขา limit เขาแล้ว แต่มันไม่ไหวอะ มันไม่มีคนมาช่วยเรา มันต้องไหนจะหาข้อมูลไหนจะอะไรโอ้ยไม่ไหวเลย ต้องเบรกไปก่อนเนาะจุดเทียนเล่าไอไม่ไหว too much work
Husband lonely.
<laughs> ไม่ไม่มีเวลา
Yeah.
ไม่มีเวลาอะยักยักลุงคิดเลยอะ
<laughs> No more time.
no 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 time ยักยักโซดา no time คือป้าอยู่แต่ห้องแบบตั้งแต่แบบปั่นเหมือนคนปั่นงานนะคะอ้าวเดี๋ยวทำอันนี้เสร็จอ้าวหุ้นก็จะเทรดอ้าวจุดเทียนเล่าก็จะช่องจุดเทียนเล่าก็จะต้องอัพวิดีโอคือ คือเหมือนแบบมันไม่ไหวแล้ว ลุงคิดบอกว่าหนึ่งเดือนกว่าๆมาเนี่ย เธอไม่ค่อยคุยกับฉันกับโซดาเลยเธอแบบว่าทำอะไรก็เร็วเพชซี่ก็แบบเร็วแบบด่วนๆเหมือนแบบว่า ด่วนอะฟาสต์ฟู้ดเลยอะ
Fast food. <laughs>
ตอนนี้มันไม่ไหวมันปั่นไม่ไหวอะค่ะมันมันถ้ามีคนช่วยมันโอเค แล้วทำต่อไปนี่มันรุ่งนะคะเนี่ย แต่ปัญหาคือมันไม่มีคนช่วย มันไม่มีคนมาช่วยหาข้อมูลให้เราแล้วแบบว่า อย่างเรานั่งนั่งพูดหรือว่าพูดแล้วให้เขามาตัดต่อให้เราอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันทั้งตัดต่อทั้งอะไรโอ้ยไม่ไหว หุ้นก็จะเทรดแล้วช่วงนี้เทรดหุ้นเลิศประเสริฐศรีมากค่ะ อืม เบรกก่อน เวลาว่างช่วงไหนค่อยว่ากันอีกที
So break.
เบรกจุดเทียนเหล้าด้วยไม่เอา
Mm-hmm. Okay.
ไม่มีเวลาดูหนังด้วย No time for what ลุงคิดก็ อ่า เนฟ เนฟฟี่ <laughs> เนฟ เนฟฟิก เนฟเฟก
Netflix.
จ่ายรายเดือนไปด้วยค่ะ
Netflix.
หนังเยอะมาก
Mm-hmm.
ไม่มีเวลาเลยหนึ่งเดือนที่ผ่านมา ไม่ไหวแล้ว ไม่รู้จะทำงานเยอะทำไมลุงคิดบอกว่าทำเยอะทำไมเล่า คือช่วงนั้นมันคือป้าเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ไอเดียอะไรมาก็จะทำเลย เดินไปสักพัก โอ้โห มัน มันไม่ไหว มันไม่มีคนช่วยอ่ะ ลุงคิดให้แกมาอ่านไทย แกก็อ่านไม่เป็น ยิบเอายูมาเฮลมีเดี๋ยวจุดเทียนเล่ายูแค่น้องสปีกไทย <laughs> ไม่ไหวอะ แต่เสียดาย มันเสียดายมากเลยนะคะ แล้วคนติดตามก็ครบอะไรครบแบบ เวลาก็จะครบแบบไม่เอาอ่ะเบรกก่อนไม่ไหว ฉันจะน็อกก่อน กลับบ้านเก่า come back to own house
Mm.
อื ม
But the story is always nice.
อื มพี่บอกว่ามัน work work จริงๆนะคะ
Good to know stories. Very nice.
มันกำลังเริ่ม คนกำลังเริ่มแบบว่า ใหม่ๆกำลังมา
Yeah. Uh,
แต่ป้าไม่ไหวอ่ะ
maybe you can tell some stories when we when we make Petssy Channel, when we eat together.
อืมพี่บอกว่าก็ทำไมไม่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 เอามาคุยในเพจซี่ล่ะ
No.
จะได้ไม่ต้องแบบว่าโอ้โหมันมันเยอะนะคะ แต่ก่อนทำช่องเดียวก็ยังอัพมั่งไม่อัพมั่ง อันนี้พอมาสองช่องนึกในใจบ้าหรือเปล่าคิดได้ไง
But no, no, no Ubat story, nah. When I eat.
<laughs> พอลุงคิดบอกว่าห้ามห้ามเอาเรื่องทุเรศมาคุยเรื่องอุบาทนะ
No, no, no.
อืม people eat people อย่างเงี้ย <laughs> ไม่เอ้ย <laughs> นี่อยู่จะได้ slender ไงจะได้ผอมไง sorry
<laughs> Joking.
ไม่ค่ะ
Okay.
ก็อาจจะเอามาพูดพูด day someday ที่มันไม่ใช่แบบมาเกี่ยวกับอาหารอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะหาแบบ ไม่รู้อะเอาเวลาว่างก่อน I'm not sure now คือตอนนี้ป้ามาโฟกัสที่ที่งานป้าหลักงานหลักเลยนะคะ คือช่วงนี้ได้เงินทุกวันเลยฮะ ได้เงินทุกวันแบบว่า กูดอ่ะ อืมเอาโอ้ลุงคิดเอาข้าวเพิ่มไหม
No, no, no.
อืม
I eat more soup.
อืมลุงคิดบอกว่าจะขอเน้นซุป เห็ดนี่กูดนะลุง
Mm-hmm.
อืม
Thank you.
คิดเกรงใจค่ะไม่กล้าตักเยอะ
Enough, enough.
อืม มันทำคนเดียวมันเลยหนักค่ะ ทั้งสองช่องไม่ไหวอ่ะโห แต่ก็ก็ไม่รู้อ่ะ มันมีไอเดียขึ้นมาก็ทำเลยอย่างเงี้ย งานเยอะเกิน คนเดียวอ่ะสองมือเองอ่ะ Two hand cannot make more job เนาะ Two hand หนึ่งสมองมันไม่ไหวค่ะมัน มันจะน็อกเอา
One day, twenty-four hours only.
อืม I work ไปสิบชั่วโมงกว่า ตั้งแต่ทำช่องนั้นมานะป้าไม่มีเวลาเป็นส่วนตัวเลยนะคะ
Yeah. Mm-hmm.
ไม่มีเลย
You wake up six o'clock in the morning, start
อื ม
start to work,
อืม
and you stop work ten o'clock in the evening before you go to bed.
ใช่ ค่ะใช่
Yeah.
มันไม่มีเวลาส่วนตัวเลย ตั้งแต่หกโมงเช้าตื่นขึ้นมาก็ต้องหาข้อมูลของจุดเทียนเล่าแล้ว กว่าจะจบอะไรหลายๆอย่างป้าก็ต้องทำการบ้านเทรดเทรดหุ้นป้าด้วย เบ็ดเสร็จถึงสี่ทุ่มค่ะทุกวัน ทีนี้มันไม่ไหว ร่างกายป้ามันไม่ไหว แล้วก็ มันทำให้ป้าแบบ เหมือนกับเครียดอะแล้วไม่มีเวลาดูหนัง ไม่มีเวลาส่วนตัวเลย ไม่มีเวลากับ ลุงคริส หรือว่าจะมาพูดคุยได้กาแฟก็เข้าห้องไปโซดงโซดาก็เหงาโซดาก็แซด
Mm-hmm.
ก็เลยไม่ไหวละเบรกเบรกก่อน มันดีค่ะ เพราะว่าป้าทำมาเดือนกว่ากับสองเดือนอะอะไรทุกอย่างมันจะครบหมดแล้วแต่แบบมันไม่ไหว มันไม่ไหว ถ้ามี if have people help me นะโอเค ลุงคริสบอก if have people help อะโอเคเลย มันมัน work ลุงคริสหมดจานแล้วค่ะ
Mm-hmm.
อร่อยใช่ไหม
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วนะคะ
อร่อยมากอิ่มแล้ว
ค่ะ เดี๋ยวเราสองคนก็ <laughs> อะไรติดแก้มน่ะ What in the your
What's that?
อุ้ยขี้มูกหรือเปล่า From the nose หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ใช่หรือเปล่าเนี่ย From the nose หรือเปล่า อุ้ยไก่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงคริสแกล้งค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราสองคนก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Thank you for watching.
ขอบคุณค่ะ